เอาไว้
อื
เข้ามาคนกัมพูชาบางกลุ่มบางคนบอกว่านี่ไง
ม
ไทยเนี่ยทำอีกแล้วนะปล่อย
อืม
fake news อีกแล้วมันจะไปเป็นพื้นที่ของไทยได้ยังไง ก็กัมพูชาเนี่ยยังคงดูแลอืยู่แล้วที่ผ่านมาก็ยังเคยขึ้นมาเที่ยวได้
อ ม ขี้
ปรับความเข้าใจใหม่นะครับ
<laughs>
เพราะตั้งแต่หยุดการสู้รบชั่วคราว
อ้ว
จบเห็นนี่เลยเหรอ
เรายึด ตามเมืองคมได้ เบ็ดเสร็จแล้วเราก็วางรั้วลวดหนาม
อื ม
ทางที่เคยขึ้นได้จากฝั่งกัมพูชา มีรั้วลวดหนามวางแล้วนะครับขึ้นไม่ได้ จะขืนฝืนขึ้นมาไม่ได้เด็ดขาดนะครับ จนกว่าจะมีการคุยเคลียร์อะไรต่างๆเหตุการณ์คลี่คลายก็ว่ากันไปและทหารกัมพูชาเองก็เคยถ่ายคลิปเมื่อประมาณสักเดือนก่อนตามในคลิปที่บอกนะฮะแต่ว่าคลิปนี้เพิ่งเอามาโพสต์ได้เมื่อวันที่2 ตุลาคมเองสมมติเดือนก่อนเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นช่วงสิงหากันยาเนี่ย
อืม
ลงพื้นที่ไปก็เห็นแนวรั้วลวดหนามวางอยู่แล้วแสดงว่านี่มันคือหลังเหตุการณ์ที่เรายึดมาได้เบ็ดเสร็จ
อื ม
วางรั้วลวดหนามแล้วและในคลิปนี้ทหารกัมพูชาก็ยังตะโกนเปล่าๆบอกว่าอย่าไปตัดหญ้านะอย่าไปทำอะไรตรงจุดนั้นนะเอาทำไมล่ะฮะก็ในเมื่อเรายึดมาได้อะ
เฮ้ย อืม อื ม
แล้วก็หันไปฟ้อง
อื
IOT ฝั่งกัมพูชาบอกดูสิทหารไทยทำแบบนี้
ม
นะ เอาอีกแล้วทหารกัมพูชาเอาอีกแล้ว ฟ้องเก่งแล้วก็รับบทเหยื่ออีกแล้วครับลองดูหน่อยฮะ
វីដេអូមុនបងប្អូនខមមិនថាខ្ញុំបងប្អូនបងប្អូនប្លែកចឹងទៅហើយខ្ញុំក៏អត់មានអីត្រូវបកស្រាយច្រើនដែរបងប្អូនអាចមើលតាមជាក់ស្ដែងវីដេអូនេះទៅហើយនេះគឺជាវីដេអូកាលពីខែមុនដែលបងបងកងកម្លាំងរបស់យើងជាប់ថា
เอาแล้วกระป๋องกระป๋องอีกแล้ว
ហើយ ជំនះ ស្មាន ធ្វើអីនៅប្រាសាទធំតែជាក់ស្ដែងគឺយើងឃើញ
สไลด์ตึสไลด์ตึ อ่ะมา
อืม
เปิดน้ำในตู้เย็นมา
นี่ครับในคลิป
นี่
อืม
มันตอบเหตุการณ์ทั้งหมดได้อย่างชัดเจนมากๆแล้วนะครับดูแค่แนวรั้วลวดหนามก็น่าจะเข้าใจ
เร็ว 2 ทุ่มแล้ว สองทุ่มครึ่งแล้ว
ว่าตกลงอะไรเป็นอะไรกันแน่
อืม
ทางวางเอาไว้ทางที่เคยขึ้นได้จากฝั่งกัมพูชาไม่ได้แล้วนะครับหลังจากที่เรายึดคืนมาได้ตรงจุดนี้ดังนั้นก็ต้องยอมรับส่วนการยกเลิกแล้วก็ยกเลิกท่าทีที่มากล่าวหาว่าเนี่ยไทยทำ
อืม
น้ำไม่ขึ้นแล้ว
มา
จะได้กินอ่ะ
ไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็โชว์ความสามารถ
เดี๋ยวเอาน้ำไปให้แต่ต้องเคี่ยวกันเคี่ยวจะแตก
ยากหรอกภาพเหล่านี้มันซ่อนภาพ ง่ายๆเลยเอาภาพมาตัดมีแต่ภาพมีคนจะกี่คนนะยืนรวมกันแล้วก็มีการตัดต่อฮะ Gen AI หน่อยแล้วก็ สามารถสะท้อนภาพกันได้แล้วก็กลายเป็นภาพหมู่คณะที่น่าร่วม ไปที่จุดไหนบนโลกใบนี้ก็ไปได้
ให้
นะฮะ
อืม
เนี่ยและที่เห็น อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นภาพจริงของนัก
อื ม
แน่ใจเหมือนกันนะว่า เราไป
อืม
แต่ปราสาทตาเมือง
ขี้ ขี้
จริง
ยาว
ฮี
ยาว
ฮี
ๆไม่
ขี้
ไม่เข้าใจ
อื
แต่เขารับได้เขารู้
ม
โอ
ความจริง้เขาก็เลยขอเป็นปากเป็นเสียงฮะ
อื
เสียงไปยังข้อมูล
ม
บอกว่าหยุดสักทีเถอะ
อืมอื
เลิกให้ข้อมูลบิดเบือนโกหกประชาชนได้แล้วคนเขาจะได้ตื่นรู้
ม
มาเร็วมา
ตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วแล้วก็มีการท้าเลยบอกว่าถ้ากัมพูชาบอก
อืม อืม
มาเร็ว
เป็นข่าวปลอมภาพปลอมเป็น AI ขึ้นมา เจาะเข้าประตูนู้นนะ
เออ
อย่างเช่นฮุนเซนอยากไปถ่ายแบบที่นายกอนุทินของไทยไปถ่ายได้ไหมล่ะแล้วเอาภาพมาให้คนกัมพูชา
ปัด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 
ตุลาคม68เวลา 14 นาฬิกา ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยพลเอกชาติพานิช
บานเติง
ต้องเปิดตากว้างๆเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะลูกหลานเขาบอก มะเขือก็ต้องย้ำเพราะว่าก่อนหน้านี้คนกัมพูชาก็ไม่อยากจะเชื่อรับไม่ได้ว่า เขือเนี่ย มนตรอกเนี่ยนะฮะเขา
มาลงตรอก
ที่เราเรียกกันเราก็จะเรียกประตูมะเขือที่มองเห็นตรงข้ามก็จะเป็นปราสาทพระวิหาร ไทยไม่ได้จริงเหรอ จริงครับ
ขี้
ก็มีคลิป
ที่
ออกมา
ขี้
มา
แล้ว
ขี้
เดี๋ยวมาโทรเองเดี๋ยวมาโทร
เราไปปักธงชาติเราเปลี่ยนธงชาติใหม่
เขาอยู่บ้านป้ารัฐกัน
เราทำถนนขึ้นภูมะเขือเสเอิร์ธก็ไปแล้ว
มาเดี๋ยวมาโทร โทรจะได้ไม่เสียตังค์เยอะ
แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนก็ไปครับก่อนหน้านี้ก็มีอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับของพี่ออฟก็ขึ้นไป
มานั่งเนี่ย นี่มั่งกับน้ำท่วมบ้าน
แม่ทัพจุ้ง ก็ขึ้นไปนักข่าวเราไทยรัฐทีวี ก็ขึ้นไปจะเปิดหน้ารายงานย้ำให้เห็นว่า ไทยมาได้เป็นเสร็จแล้วจริงๆนะแล้วเป็นทีมยุทธศาสตร์สำคัญด้วย
อื ม
กัมพูชาก็ยังไม่อยากเชื่อเลยเขาบอกว่าอ้าวแล้วปลอมอีกแล้วสิไม่ปลอมครับอันนี้คือของจริงไม่ fake news อย่างแน่นอนย้ำอีกรอบด้วยคลิปนี้เป็นตัวอธิบายครับ
อย่าโทรโทร Messenger จะได้ไม่เสียตังค์ ของกูมีบอกว่าหายอีกแล้ว
อืม
อ้าวนี่มุสาก็จับเลย
อืม อืม อืม
ฮัลโหลอัสสลามุอะลัยกุมอะเดะมา
อ้าว
อ้าว
อืม
กินอะไรกันล่ะ ไหนล่ะอับบารอสล่ะ
อื
อ้าว
ม
อับบารอส เสียงไม่เห็นดังเลยว่ะ เด็กเปิดกล้องไงวะ อ่ะ เด็กมันลบไปอีกแล้วอ่ะ
อืม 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 อืม
เด็กปิดยังไงวะกูจะวางเนี่ยลูก เปิดยังไงอ่ะสกี
อืม
อ่ะ เดี๋ยวมันมองไม่เห็น กดเปิดกล้อง
อืม อืม
ได้
อืม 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 อืม
อ้าวลบไปอีกแล้วอ่ะ
อืม
อับรอส อับรอสครับ ใครวะ อับรอสครับ ใครวะ กินข้าวยังลูก เจ๊ กินข้าวยัง เออพรุ่งนี้ไปตัดส่งไอ้นี่ <laughs> ใครวะ กินข้าวยังครับ มัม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  มัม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  มัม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  ใส่ไอ้นี่ใส่ที่คาดผม ใส่ที่คาดผม อ้าว
อืม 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 อืม